สำหรับวันนี้นะครับน้ากบจะใช้วิธีการล่อปลากระสูบแบบทรอลลิ่งน้ำจืดนะครับ หรือการทรอลลิ่งบนบก นะครับ สองครับสอง ตัวนี้ตัวโตขึ้นมาแล้ว โอ้โหเบลเลอร์เลย นะครับตัวนี้กินลอกร้องลั่น ปรี๊ดเลยนะครับ นี่นะครับไซส์ประมาณ ครึ่งกิโลถึงเจ็ดขีดได้นะครับ โอ้นี่นะครับเป็นไปตามคาดนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับน้ากบออกมาล่อปลากระสูบนะครับ ที่ท่อระบายน้ำหมายทำนบคลองขวด ในจังหวัดอยุธยานะครับ เป็นหมายใกล้บ้านน้ากบนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับน้ากบจะใช้วิธีการล่อปลากระสูบแบบทรอลลิ่งน้ำจืดนะครับ หรือการทรอลลิ่งบนบก นะครับ ก็วิธีการง่าย ๆนะครับ ก็คือ เราจะใช้เหยื่อปลั๊ก ดำตื้นนะครับ เกี่ยวกับ คันเบ็ดนะครับ ที่เราใช้ตีกระสูบนี่แหละ นะครับ แล้วก็ จุ่มลงไปในน้ำนะครับ ให้มันไหลตามกระแสน้ำให้เหยื่อไหลตามกระแสน้ำเพื่อเป็นการล่อหลอกปลากระสูบนะครับ แล้วก็ เราก็ใช้เชือกผูก แล้วก็หลังจากนั้นก็นั่งรอนะครับ ก็วิธีการเหล่านี้นะครับ เคยทดลองมาหลายวันแล้วนะครับ ก็ได้ผลทุกวันเลยนะครับ ถ้ามีตัวมัน กัดแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวน้ากบจะขอแนะนำขั้นตอน โดยละเอียดทุกๆขั้นตอนให้เพื่อนๆฟังเผื่อเพื่อนๆจะนำไปใช้ ในการล่อปลากระสูบแบบนี้บ้างนะครับ ก็โปรดติดตามรับชมแล้วกันนะครับ มาถึงขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ในการทรอลลิ่งน้ำจืดนะครับ ก็อันดับแรกให้เลือกทำเลก่อนนะครับ เป็นหมาย ล่อปลากระสูบนะครับ ก็ หมายที่เหมาะสมก็จะเป็นประตูระบายน้ำหรือท่อระบายน้ำนะครับ แล้วก็ให้เลือกทำเลที่ น้ำไหลค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างที่น้ากบมา หมายนี้ก็จะเป็นหมายทำนบคลองขวดนะครับ เป็นท่อระบายน้ำนะครับ นี่นะครับ เลือกทำเลให้เหมาะสมก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ สำหรับขั้นตอนข้อที่สองนะครับ กรณีที่หมายไหนนะครับ มีเศษขยะหรือผักตบชวากีดขวางหน้าท่อระบายน้ำ ตัวอย่างเช่นหน้าท่อระบายน้ำคลองขวดแบบนี้นะครับ ก็ ให้เราหา ไม้มาเขี่ยเพื่อจะทำช่องว่างนะครับ เพื่อเราจะทำการหย่อนเบ็ดเข้าไป บริเวณช่องว่างนะครับ เพื่อให้เหยื่อไหลตามกระแสน้ำนะครับ ก็หมายไหนถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ ครับสำหรับขั้นตอนข้อที่สามนะครับ เราจะต้องทำช่องว่างนะครับ เพื่อให้เราหย่อนเบ็ดเพื่อทำการทรอลลิ่งหน้าท่อระบายน้ำให้ได้นะครับ ก็เราจะใช้วิธีการนะครับ ใช้ ไม้ยาวๆนะครับ ในการ เขี่ยขยะหรือเศษ ผักตบชวาออกไปจากบริเวณหน้าท่อนะครับทำให้เกิดช่องว่าง ไม่ต้องใหญ่ก็ได้ครับ ให้มีช่องว่างสำหรับหย่อนเบ็ดเข้าไปนะครับ โอเคครับผมเริ่มเลยนะ นี่นะครับ ดันให้เกิดช่องว่าง แบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับ เกิดช่องว่างแล้วนะครับ นี่ครับ ช่องว่างประมาณนี้ก็พอนะครับ เพราะว่า เวลาน้ำมันไหลวนนะครับ มันจะทำให้เศษสวะ เศษขยะเนี่ยมันไหลกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ เราต้องใช้ไม้ลำหรือไม้ไผ่มากั้นไว้นะครับ แล้วก็มีไม้ยาวๆหนุน บริเวณไม้ไผ่ที่เรากันเศษ ขยะนะครับ ไม่ให้ไหลเข้ามานะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ ช่องว่างเรายังมีพวกเศษขยะเล็กๆอยู่นะครับ ให้กำจัดโดยใช้สวิงตักออกให้หมดนะครับ ไม่ให้เป็นอุปสรรคในการเย่อปลากระสูบนะครับ กรณีที่ได้ปลานะครับ นี่นะครับ ก่อนหน้านี้นะกบไม่ได้ทำแบบนี้เลยนะครับ ก็ เปิดช่องว่างแล้วก็มีเศษขยะไปติดกับสายเอ็นสาย พี อี จนปลาหลุดไปบ่อยครั้งเลยนะครับ หลุดทุกครั้งเลยนะครับ เวลาที่มันติดเศษขยะนะครับ เรากำจัดให้มัน โล่งๆนะครับเป็นการช่วย
โดนครับโอ้โห ไม่คิดว่าจะ
ป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการ
ได้ปลานะครับ เฮ้ยติดติด
เย่อปลานะครับ
ยังอยู่ปะครับ
โอเค มาท่านขั้นตอนถัดไปเลยนะครับแล้วกันนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เตรียมไม้นะครับ หรือที่ตั้งคันเบ็ดก็ได้ครับ วางปักไว้นะครับ กรณีที่ล่อปลากระสูบด้วย เบ็ดคันเดียวก็ เอาไม้แค่อันเดียวก็พอนะครับ ส่วนน้ากบใช้สองคันนะครับ ก็เลยต้องใช้ไม้กับที่ตั้งคันนะครับ มาวางมาปักคู่กันนะครับ นี่นะครับ ตั้งไว้แบบนี้ให้มั่นคงนะครับสำหรับในการผูกเชือกกับคันเบ็ดนะครับ มาถึงขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เตรียมอุปกรณ์ได้เลยครับ ก็ ให้เตรียมคันเบ็ด พร้อมเหยื่อปลอม นะครับ ก็น้ากบใช้เหยื่อปลั๊กน้ำตื้นนะครับ แล้วก็เป็นเหยื่อที่มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ให้ เวลาไหลแล้วมันสายไปสายมานะครับ นี่นะครับ ก็ เตรียมเชือกไว้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มล่อปลากระสูบแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เรากะระยะ ความยาวของสาย พี อี นะครับ ให้อยู่ระยะ ประมาณ สองฟุตนะครับ หรือฟุต หนึ่งฟุตขึ้นไปนะครับ เพื่อให้เหยื่อไหลตามน้ำได้สะดวกนะครับ น้ากบใช้ประมาณฟุตครึ่งนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะความ ความยาวของสาย เอ็น สาย พี อี ระยะถึงเหยื่อก็ประมาณ แขน สุดแขนของน้ากบนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับ ให้เราหย่อนเหยื่อ ลงไปนะครับ ที่บริเวณช่องว่างที่เราทำไว้แล้วนะครับ ก็ จากนั้น ก็เอาเชือก ผูกปลายคันไว้นะครับ ผูกไว้ให้แน่นนะฮะ นี่ครับ ผูกไว้ให้แน่นเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จทุกๆขั้นตอนแล้วนะครับ ในการทอลลิ่งน้ำจืดนะครับ นี่นะครับ ผูกเบ็ดไว้นะครับ สิบห้านาทีมาตรวจสอบทีหนึ่งนะครับ หรือถ้าไม่ได้ไปไหนไกลนะครับ ก็ เปิดเบรกไว้นะครับ ครับก็เป็นอันจบขั้นตอนการทอลลิ่งน้ำจืดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ที่เหลือก็มานั่งคอย นะครับ ว่าปลาจะกินเหยื่อเมื่อไหร่นะครับ ก็ให้เช็คทุกๆสิบห้านาทีนะครับ เช็คเหยื่อทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ เป็นไงครับ การทอลลิ่งน้ำจืด นะครับ น่า เอาไปทดลองนะครับ ก็ หากเพื่อนๆสนใจก็ ทำตามขั้นตอนที่น้ากบอธิบายได้เลยนะครับผม ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ปลาเข้ามากินเบ็ดอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นึงนะครับ เบ็ดเบ็ดติดครับ นี่ครับ ไม่รู้เบ็ดติดอะไรนะครับ ขึ้นยังไงดี นะครับได้แล้วครับเดี๋ยวช้อนปลาก่อน แต่ตอนนี้ก็ได้ปลาแล้วนะครับ ไม่รู้ยังอยู่หรือเปล่านะครับ โอ้โห นึกว่าหลุด นึกว่าหลุด นี่ครับได้แล้วนะครับ นึกว่าหลุดไปแล้วนะครับ หลุดไปแล้วหลายหลายครั้งเลยฮะ นี่ครับ ติดไม้ตรงนี้ โอเค ได้แล้วครับ ได้มาแล้วครับกระสูบตัวไม่ใหญ่ นี่นะฮะ ตัวแรกของวันนี้นะครับ ครับก็ตอนนี้นะกบประสบความสำเร็จแล้วนะครับก็อันนี้ได้มาจากการ วางเบ็ดไว้หน้าท่อนะครับโดยใช้ เหยื่อปลอมให้ไหลไปตามกระแสน้ำนะครับ ก็ทำแบบนี้ทุกวันนะครับก็ประสบความสำเร็จทุกวันนะครับ เพียงแต่ว่าวันอื่นนะครับเอาปลาไม่ขึ้น นะครับ ก็วันนี้ได้มาจนได้นะครับถึงแม้จะตัวเล็กนะครับแต่ วิธีการล่อปลากระสูบหน้าท่อโดยใช้เหยื่อปลอมไหลตามกระแสน้ำนะครับ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับผม นี่ครับสุดยอดครับผม นี่ครับ จะตั้งกล้องให้ดู นี่นะครับ ปลากินอีกแล้วครับ สองครับสอง นี่ตัวโตขึ้นมาแล้วนะฮะ สอง สำเร็จอีกแล้วนะครับตัวที่สอง โอ้โห โอ้โหตรงนี้ตัวเบ้อเร่อเลย ไปดูกันชัดๆครับ และนี่คือผลงานตัวที่สองนะครับ ตัวนี้กินลอกร้องลั่น ปรี๊ดเลยนะครับ นี่นะครับ ไซส์ประมาณ ครึ่งกิโลถึงเจ็ดขีดได้นะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ชั่งให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะชั่งให้ดูนะครับ นะครับ นี่คือตัวที่สองนะผลงานวันนี้นะครับ สุดยอดไหม โดยการใช้วิธีการ ใช้เหยื่อล่อให้ไหลตามกระแสน้ำนะครับ นี่นะครับสองตัวแล้วนะครับ สุดยอดไปเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาชั่งปลากันดีกว่านะครับ ว่าน้ำหนักปลาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ปลาที่ได้ในวันนี้นะครับ เราจะชั่งตัวใหญ่ก่อนเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ นี่นะครับ เป็นไปตามคาดนะครับ ครึ่งกิโลกรัมนะครับ ห้าขีดนะครับ ครึ่งกิโลกรัม สุดยอดไปเลยครับผม มาดูตัวเล็กบ้างนะครับ ว่าน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เห็นนะครับ ศูนย์จุดสองสามห้า นะครับ สองขีดนะครับ ก็มาสรุปผลการทอลลิ่งน้ำจืดนะครับ ก็วันนี้ได้ผลนะครับ วันนี้ได้สองตัวเลยทีเดียวนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกเป็นปลากระสูบไซส์ประมาณ ประมาณสองขีดได้นะครับ ตัวนี้ก็กินเหยื่อจากการทอลลิ่งน้ำจืดเหมือนกันนะครับ ตัวแรกนะครับ แล้วก็ตัวที่สองไซส์ใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ ก็คาดว่าอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกขีดนะครับ ตัวนี้ก็ดึงรอกร้องลั่นเลยนะครับ ก็ วันนี้การทอลลิ่งน้ำจืดนะครับ ได้ผลเกินคาดอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้ปลามาสองตัวนะครับสำเร็จ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ การทอลลิ่งน้ำจืดนะครับ หาทำเลที่เหมาะ แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จนะครับ เหมือนที่น้ากบทำได้นะครับ ก็วันนี้ฝากผลงานไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องน้ากบ Nakrob Samurai เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ บ๊ายบาย